สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้บ่าวธรรมอยู่ตลาดอ่างศิลานะครับ พอดีย่างผ่านไปก็เลยเห็นขนม บ่เคยกิน ชื่อว่าขนมเลไล หน้าตาแปลกๆ เป็นตาแซ่บ เลยลองซื้อมาซิมเบิ่ง ลองซิมเบิ่งพี่น้อง รสชาติเป็นจั่งใด พี่น้อง ในกล่องจะมีเส้นเนาะ มีเส้น มีกะทิ มีงา แล้วก็น้ำตาลทรายครับ เดี๋ยวเราก็สิมาเทผสมกัน มาลองซิมเบิ่งพี่น้อง เป็นจั่งใด หวานดีพี่น้อง นัว กะเพรา หวานๆ เค็มๆ มันๆ แซ่บ เข้าท่า เก็บบรรยากาศ เอ้า มันจะได้พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ